นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแถลงนโยบายและมาตรการในการป้องกันและแก้ปัญหากรณีเหตุการณ์ยิงหนองบัวลำภูโดยก่อนเริ่มแถลงข่าวนายแพทย์ชลน่านพร้อมด้วยผู้สื่อข่าวยืนไว้อาลัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกล่าวแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและประณามการกระทำดังกล่าวและเรียกร้องผู้ที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบเยียวยาปัญหาที่เกิดขึ้นนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าพฤติกรรมพฤติการของคนร้ายชัดเจนว่าจงใจก่อเหตุพอเลือกใช้สถานที่คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรงสร้างแรงกระเพื่อมระดับโลกและมีลักษณะเตรียมการหลบหนีและทำร้ายครอบครัวตัวเองซึ่งเรื่องแรกที่มีความเกี่ยวข้องคือยาเสพติดที่แพร่หลายราคาถูกแข่งกันผลิตเจ็ดบริษัทรอบๆของประเทศไทยต้นทุนตกสี่บาทต่อเม็ดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับยาเสพติดสะท้อนให้เห็นความบกพร่องละหลวมในการแก้ปัญหาของรัฐบาลขณะเดียวกันยังปล่อยปละละเลยการบำบัดและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดการที่รัฐบาลประกาศว่าผู้เสพคือผู้ป่วยที่ต้องรักษาฟื้นฟูแต่สิ่งที่สำคัญคือการรักษาด้านจิตใจจึงเรียกร้องให้กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญเรื่องการบำบัดฟื้นฟูเรื่องยาเสพติดอย่างเร่งด่วนแต่กลับนำเสนอนโยบายกัญชาเสรีทำให้คนเข้าใจว่าเป็นพืชพิเศษทั้งที่ความเป็นจริงแล้วกัญชาเป็นพืชที่ต้องควบคุมหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าขอให้ทบทวนการควบคุมอาวุธปืนที่ต้องกำหนดให้ชัดว่าใครครอบครองปืนได้บ้างและมีมาตรการรองรับอย่างเข้มข้นพร้อมหยิบยกกรณีการครอบครองปืนจนเกิดเหตุที่จังหวัดนครราชสีมาขณะเดียวกันขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงที่ถืออาวุธต้องไปดูเหตุของปัญหาเช่นจังหวัดนครราชสีมาก็มีปัญหาหนี้สินถูกเอาเปรียบเหตุการณ์ที่หนองบัวลำภูก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติดถูกไล่ออกและหนี้สินจึงต้องหาต้นตอของปัญหาและแก้ไขส่วนการคัดเลือกคนต้องไม่มีความเสี่ยงต่อการก่อเหตุความรุนแรงและต้องมีกระบวนการประเมินสภาพจิตใจผู้ใช้กรณีแสดงให้เห็นว่าสังคมมีภาวะกดดันกดทับสมาธิสั้นอารมณ์ร้อนตัดสินปัญหาด้วยอาวุธขณะที่สภาพแวดล้อมการทำงานทำให้เป็นเหตุจูงใจเสริมเอื้อให้เกิดเหตุการณ์และมาตรการที่จะระงับยับยั้งเหตุการณ์ที่ต้องมีวิธีการแจ้งเหตุเตือนภัยทันทีหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าว